สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันในช่วงที่ 2 ของสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของ SPECPHONE TV ครับ อย่างที่ได้บอกไว้เกี่ยวกับ asus zenfone ไปชมกันเลย ล่าสุดครับ ASUS ได้จัดการปรับสเปคของ asus zenfone 6 ครับ โดยมีการลดสเปค CPU ลงมาเป็นตัวเดียวกับ asus zenfone 5 คือใช้ Intel Atom Z2560 นะความเร็ว 1.6 GHz แทนล็อตเดิมนะครับที่เป็นความเร็ว 2.0 GHz ส่วนราคานั้นก็เข้าถึงได้ที่ 7,990 บาท โดยลดลงมา 1,000 บาทนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าสเปคจะลดลงมาเหมือน asus zenfone 5 ครับ แต่ asus zenfone 6 ยังมีข้อดีอยู่ที่แบตเตอรี่ครับ ความจุมหาศาลถึง 3,300 มิลลิแอมป์เหมือนเดิม ต่อกันด้วย asus zenfone 5 และ asus zenfone 6 ครับ มีอัปเดตเพื่อแก้ไขบั๊กอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ โดยการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของไอคอนเล็กน้อยครับ รวมถึงการปรับปรุงในการใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่เฟิร์มแวร์ตัวก่อนหน้านี้ได้มีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งครับ ซึ่งเป็นปัญหากับผู้ใช้งาน 3G เป็นเหลือเกินครับ ASUS จึงไม่นิ่งนอนใจครับ ปล่อยซอฟต์แวร์อัปเดตออกมาแก้ไขบั๊กตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยการกดอัปเดตซอฟต์แวร์ก็ทำได้ง่ายๆครับ ผ่าน OTA ให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับและก็อัปเดตระบบมา จากนั้นก็ให้ตัวอัปเดตจัดการเองครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ แต่ยังไงทางทีมงานขอแนะนำให้เชื่อมต่อ Wi-Fi จะดีกว่าการใช้ 3G นะครับ ปิดท้ายกันที่ ASUS เตรียมเปิดตัวแท็บเล็ตชิป Intel รุ่นใหม่เร็วๆนี้ครับ โดยมีจอ 7 นิ้ว ความละเอียด 1920 x 1200 พิกเซล โดย ASUS รุ่นนี้ครับ มีชื่อว่า ASUS K007 ครับ เป็นแท็บเล็ตปริศนาที่โผล่มาในเอกสารของ FCC ก่อน Nexus 8 ด้วยนะฮะ โดยใช้ CPU เป็นของ Intel Atom Z3560 และนี่ก็คือข่าวของ asus zenfone ครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับ ว่าจะมีอะไรอีก สวัสดีครับ